ล้างหน้าตาก็ลูบหัว
น้ำมนต์
ขอให้ค่ะพระเจ้า ชนะ
โอ้นี่คือน้ำมนต์ของดีของวัด
เธอเนี่ยลูบหัว อธิษฐานลูบหัวสิ่งที่ไม่ดีออกไปพบสิ่งดีการงานก้าวหน้าว่าลูบหัวใช่ไหม
ลูบหัวล้างหน้าเฮาแล้วแม่ สาธุ สาธุ
ตาดื่มหน่อยสิหวานหวานแววออกเพลงให้ดูไม่นานแล้วฟังไม่มี
โอ้นี่บ่แม่ มองที่เจ้ามาอันคบรักกันตอนแรกนะ
ว่าจะเป็นรักเป็นหยังกันอยู่ตอนนั้น
เออยังเห็นกันคือนัดกันมาพอกันซื่อ
มันที่เจนี่ล่ะ
โอ้
มันที่เจกับช่วงถ่ายรูปซื่อ
โอ้ใครดูน้องกันซื่อ ข่อยว่าแล้วข่อยว่า
จุดพบรัก
จุดพบรัก
นี่น้องก้อยตรงนี้เลย
นี่วะ
จะดูตรงนี้
ผ่านไปแล้วประมาณ1 ปี นี่คุณโอ้จับมือกันนะ พบรักกันเหรอ นี่ อ๋อเจ้าเอ๋ย นี่
สวยมาก
บรรยากาศดีครับพี่น้อง จุดพบรักกัน ก็ว่าล่ะคนเฮามี วาสนาเคย
บรรยากาศดีไหม
ทำบุญต่อกันเนาะให้มาเจอกัน บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยอันนั้นเราถ่ายตรงนั้นปะ
นี่เหรอที่
ไปถ่ายที่เดิมถ่ายท่าเดิม
เขามาถ่ายหนังถ่ายอะไรกันเยอะๆหน่อยใช่ไหมอาจารย์ มีเรื่องอะไรบ้างตรงเนี้ย
จำไม่ได้เลยอันนี้เช่นเหรอ พ่อขุนสัน
แม่นอยู่ครับพี่น้องเป็นตะมาถ่ายหนังถ่ายอย่างหนังเก่าๆนะครับ
นี่ตรงนี้ด้วย
มีฮอตซี่นั่งเป็นแบบมา
ฮอตซี่นั่งอยู่นี่วะ มากับผู้ใดก็คือ ฮอตซี่กับผู้ใดก็คือแม่ อันเฮ็ดอีหยังกันก่อน <laughs> โอ้พากันนั่งกันบ่
นี่แต่จำท่านี้ได้
ท่าไหน
ตรงนี้อ๋อน้องก้อยห้องน้ำนี่ก็มี
ไม่ทันแล้วจ้าก้อยออกหมดแล้ว
เวลาผมถ่ายละครพีเรียดที่ผมทำเอง
เออ
ถ่ายผมก็ดูดิ
เหรอ
โบราณปะ ก็โบราณหมดเลยปะ
โบราณมาก เขาทำดีเนาะทำเป็นแบบเมืองโบราณเลยอะเมืองเก่าเมืองอะไร
นี่ก็มาถ่ายที่ตรงนี้ก่อน แต่ฉันจะเดินลงมาตรงนี้จากมือ
โอ้ย
ตาท่าก็ได้ตาท่าก็ได้
ได้ โอเคครับ นี่ผมกำลังสิ เดินจับมือพอดรักบ่ โอเคพี่น้องบรรยากาศดีมาก